ฝนตกนะคะ อยากเดินเที่ยว กางร่ม รองเท้า แมทกันมากเลย <laughs> ขอเดินนิดนึง กล้วยป่า บอนป่า เพราะว่าเขาขึ้นในป่าเราเรียกของป่าหรือเปล่า อยากเดินเข้าไปไกลๆนะคะ แต่ว่ามีข้อห้าม มียุง แล้วก็มีอะไรที่เขาบอกว่าเข้าป่าแล้วห้ามพูด อันนี้เป็นสวนยางนะคะ